บอกตามตรงเลยครับผมก็อึ้งไม่ต่างจากทุกคนเลยครับที่ Youthberk นะครับที่ผมซื้อมาในราคา 3,800 ครับปัจจุบันนะครับรวมของจาก D-BT07 ด้วยนะครับผมสามารถขายมันอยู่ที่ราคา 8,000 up up นั่นเองนะครับก็โคตรแพงครับ Youthberk Revo Form Tempest นะครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ผมอวยมันจนถึงขั้นทำคลิป short เลยนั่นเองเพราะว่าของเสริมจาก D-BT07 นะครับทำให้ Youthberk นะครับเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยแล้วกันนะครับเอาแค่ร่าง Revo Form ร่างใหม่อย่าง Tempest นะครับที่ช่วยทำให้แถวหน้าบวกเพิ่มอีก 5,000 และเพียงแค่1 Counter Blast นะครับเราเปิด top 2เพื่อเลือกดีด rear guard อีกฝ่ายกับใต้กองตามเกรดที่เราเปิดเจอนะครับ1ใบนะครับและหลังจากนั้นครับเรานำ top card 2ใบนั้นนะครับกลับขึ้นมือเท่ากับว่าเราได้มือฟรีถึง2ใบเลยนะครับเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับ set board หรือ defensive ใน turn ต่อไปนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับของเสริมใหม่ๆของ Youthberk นะครับที่เป็นเกรด1ทั้ง2ใบเนี่ยก็ทำให้ Youthberk นะครับอภิมหาเก่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นเองครับเรียกได้ว่า Youthberk กับของเสริมรอบนี้ครับทำให้มันเก่งขึ้นแบบน่ากระโดดสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่ผมได้รีวิว deck Youthberk ในขณะที่ตอนนี้นะครับตัว deck นะครับราคาแพงหูฉีกอย่างนี้นะครับผมเองต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่แนะนำให้ผมจัด deck นี้นะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นั่นเองนะครับซึ่งร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง109นะครับซึ่งแน่นอนว่าผมได้ทิ้งที่อยู่ร้านเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับและถ้าสำหรับใครที่อยากได้เสื้อยืดจ้าๆตัวนี้นะครับก็สามารถทักไปที่เพจพี่เอิญได้นะครับหรือเข้าเซิร์ฟ Discord ของผมนะครับก็คือเซิร์ฟ Discord TeamDirected นะครับซึ่งพี่เอิญก็อยู่ในดิสนั้นนั่นเองนะครับก็มาร่วมสนุกกับ Community Discord ของเราได้นั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็มาชม Deck Profile ที่เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดสุดๆอย่าง Youthberk นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ ride line ของเรากันก่อนนะครับ Skyfall Youth 2 Youth 1 Youth 0นะครับซึ่งเคสนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวเริ่มได้นั่นเองนะครับซึ่ง Youth 1นะครับถ้าโดน Youth 2 ride ทับนะครับ Soul Blast 1ครับเปิด top 3ใบครับนำการ์ดติดชื่อ Youthberk นะครับหรือ call การ์ดเกรด2นะครับหรือต่ำกว่านะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็ที่เหลือวางไว้ใต้กองนะครับส่วน Youth 2นะครับถ้าโดน RevolDress ride ทับนะครับ Counter Blast 1นะครับเลือกการ์ดเกรด2หรือสูงกว่าจาก drop นะครับดีดขึ้นมือนะครับและสุดท้ายครับก็คือ Youth 3ของเรานั่นเองครับก็คือ RevolDress นะครับเมื่อมันตีเสร็จนะครับนำ Revo Form จากบนมือมา ride ในสภาพ stand และ Drive -2 ก็ text 2ของมันนะครับก็คือ Text Act 1 per turn ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับเปิด top 3ครับนำ Revo Form 1ใบขึ้นมือ หรือ call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า 1 ใบลงช่อง rear guard และที่เหลือวางไว้ใต้กองตามใจชอบครับซึ่ง skill 2นะครับมันจะกึ่งกึ่งกาชาสักนิดนึงนะครับแต่บอกได้เลยว่า 07 มาครับทำให้อี skill กาชานี้มันคุ้มค่าขึ้นมามากทันทีเลยนั่นเองนะครับใบต่อมาครับก็คือ Skyfall 3 ใบนั่นเองนะครับซึ่ง Skyfall ใส่มา3นะครับก็คือเอามา Persona Ride กับใช้ Text RevolDress เพื่อเอา Revo Form จากมือมา ride ในสภาพ stand และ Drive -2 ก็ Text 2ก็คือทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อเปิด top 3นำ Revo Form 1ใบขึ้นมือ หรือนำการ์ดเกรด 2 หรือต่ำกว่า 1 ใบ call ลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับ ถึงแม้ skill 2ครับจะกึ่งกึ่งๆกาชานะครับ แต่ว่าก็ยังดีอยู่นะครับที่มาช่วยหาของได้ หรือช่วยปูบอร์ดก็ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ใบต่อมาครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วก็คือ Youthberk Revo Form Tempest นั่นเองนะครับ ซึ่งใส่มันถึง 4 ใบนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill แรกของมันนะครับก็คือเมื่อมัน RevolDress นะครับ แถวหน้าทุกใบของเราบวกเพิ่มอีก 5,000 แล้วก็ Counter Blast 1นะครับ เปิด top card 2ใบบนสุดของกองนะครับ และเราสามารถดีด rear guard อีกฝ่ายกลับเข้าใต้กองนะครับ ถ้าเกิด rear guard อีกฝ่ายนะครับมีเกรดเดียวกับการ์ดที่เราเปิด top กอง 2 ใบครับ สมมุติว่าเราเปิดได้ 3 หรือ 1 นะครับ แล้ว rear guard อีกฝ่ายเป็นเกรด1ครับ เราสามารถดีด rear guard เกรด1อีกฝ่ายกลับเข้าใต้กองนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับนำการ์ด2ใบนั้นที่เปิด top นะครับกลับขึ้นมือนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Tempest นะครับเป็นการ์ดที่โคตรเก่งนะครับ เพราะว่ามันเอามาใช้ต้นเกมกลางเกมหรือ late game ก็ได้นะครับ ต้นเกมเอาไว้ฟาร์มมือ late game นะครับเอาไว้เพิ่มพลังโจมตีแถวหน้าเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็fun fact อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้บวก 5,000 แถวหน้านะครับมันแยกจาก skill เปิด top นั่นเองนะครับก็คือเอามันลงมาโง่ๆนะครับแถวหน้าเราก็บวก 5,000 โดยอัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับการ skill 2วันนะครับซึ่งเป็น skill พื้นฐานของ Revo Form ทุกใบอยู่แล้วนะครับก็คือเมื่อจบ turn นะครับนำการ์ดที่มีความสามารถ RevolDress จาก soul 1ใบนำมา ride ในสภาพ rest นั่นเองนะครับก็ถือว่า Tempest ครับเป็นการ์ดที่โคตรเก่งครับเอามาใช้ต้นเกมกลางเกม late game ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยครับ ใบต่อมานะครับก็คือพี่กัสของเรานะครับ3ใบนะครับความสามารถของมันก็คือเมื่อมันลงมาจากความสามารถของ RevolDress นะครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ unit นี้พลังโจมตีบวก 10,000 และ Drive บวก 1 นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้เรามี Drive Check ได้เพิ่มอีกใบหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าเหตุผลที่ผมใส่การ์ด3ใบอยู่นะครับเพราะว่ามองว่าใส่ Revo Form เยอะไปมันก็จะเฟ้อนะครับก็ใส่มันแค่ 3 ใบนั่นแหละครับอีกอย่างหนึงคือการ์ดใบนี้ครับมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่านั่นเองนะครับแต่ก็จะเถียงไม่ได้นะครับว่าการมาถึงของ 07 นะครับทำให้กัสนะครับเป็นหนึ่งใน finisher ที่อภิมหาเก่งมาก ๆ เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ในช่วง combo การเล่นนะครับการเทค2นะครับที่เป็นเทคสามัญสุดๆนะครับก็คือเมื่อจบ turn เรานะครับนำการ์ดที่มีความสามารถ RevolDress จาก soul มา ride ในสภาพ rest นะครับเกรด3ไม่ต่อมานะครับก็คือเจ้านี่เลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อยากจะถอดก็ถอดไม่ได้จริงๆครับ เพราะมันเป็นสุดยอด finisher อีกหนึ่งใบครับ กับ Decisive X Dragon นะครับ ซึ่งความสามารถของมันนะครับเป็น text con นะครับ ก็คือเมื่อมันตีนะครับ แล้วถ้าเกิด vanguard ของเรานะครับนำการ ride จาก effect card นะครับ ก็คือ RevolDress นั่นแหละครับ อีกฝ่ายไม่สามารถเอา normal unit มาการ์ดการโจมตีของการ์ดใบนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็คือต้องการ์ดด้วย trigger อย่างเดียวเท่านั้น ถึงการ์ดไม่ได้ text มันจะ what the fuck นิดนึงครับ แต่บอกได้เลยว่าการการ์ดด้วย trigger อย่างเดียว ถ้าเราได้เช็คได้ over trigger เนี่ยก็แทบจะ GG เลยนั่นเองครับสำหรับมังกร guard trigger ใบนี้นะครับ เกรด2ใบต่อมานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นของโคตรสามัญนะครับ อย่างชไนเซล4ใบนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ Counter Blast 1ครับ เปิด top 5ใบบนสุดของ deck นะครับ และนำเกรด 3 ที่ติดชื่อ Youthberk 1ใบขึ้นมือ จากนั้นสับกองครับ และอยู่ในนี้พลังโจมตีจะบวกเพิ่มอีก 5,000 จนจบ turn ก็เป็นตัวตี 15 ครับ ซึ่งในพลังโจมตีบวก 5,000 นะครับ ก็จะสามารถติดได้นะครับ แม้กระทั่งเราเปิดไม่เจอ Youthberk ก็ตามนั่นเองนะครับ กับ skill 2 ของมันนะครับ เมื่อมันโจมตีใส่ vanguard นะครับ ถ้า vanguard ของเรานะครับถูก ride ทับเกรด 3 ใน turn นี้นะครับ ในเคสนี้ก็คือ RevolDress นะครับ vanguard ของเราพลังโจมตีบวกเพิ่มอีก 5,000 จนจบ turn ครับ ก็เรียกได้ว่ามาเสริมพลังให้ Revo Form ของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่า อภิมหาของสามัญนั่นเองครับสำหรับชไนเซลนะครับใบต่อมาครับของใหม่จาก D-BT07 ครับอภิมหาของสามัญที่สุดยอดมากครับอย่างเซควาน่า4ใบครับคอนช่อง rear guard นะครับถ้า vanguard ของเราติดชื่อ Youthberk นะครับพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะบวกเพิ่มอีก 2,000 เป็นตัว boost หมื่นตัวตีหมื่นโง่ๆครับกระเทค2วันนะครับเมื่อเรา RevolDress ใน turn นี้ครับนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ครับเพิ่มหรือลด drive ของ vanguard เราให้เท่ากับ 1 นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เก่งมากๆครับเพราะว่าเป็นการ์ดเติม soul แบบง่ายๆเพียงแค่เรา RevolDress นะครับและสามารถทำให้ Revo Form Drive Check ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับและถ้าเอามาเล่นคู่กับกัสเราสามารถ Drive Check ได้ถึง 2 ครั้งนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยว combo การเล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกทีนั่นเองนะครับ ใบต่อมาครับ The แบกจริงๆครับใบนี้ครับอย่าง Wayward Therapy Angel นะครับเกรด 1 ที่มีพลังโจมตีถึง 10,000นะครับแต่การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถ normal call ได้นั่นเองนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับการ์ดใบนี้ก็ยังสามารถ call ได้อยู่นะครับก็คือเมื่อมันถูกทิ้งใน turn ของเรานะครับถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า soul blast 1 call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard แถวหลังได้เลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เก่งมาก ๆ เลยครับ เป็นตัว boost หมื่นแบบง่าย ๆ เลยครับสำหรับ Wayward Therapy Angel และ Fun Fact ครับ การ์ดใบนี้นะครับสามารถ call จาก skill ของ Skyfall ได้ด้วยนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นการ Superior Call ไม่ใช่ Normal Call ตาม Text Con นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เก่งมาก ๆ เลยครับ เป็นตัว boost หมื่นแบบง่าย ๆ นะครับ ใบต่อมาครับใบนี้ต้องติดไว้จริง ๆ ครับ รอบนี้อย่าง Enucleate Angel 2 ใบนั่นเองนะครับเมื่อ vanguard ของเรานะครับเข้าสู่ช่อง vanguard โดยการ ride ทับเกรด 3 นะครับไม่ว่าจะเป็น Persona Ride หรือ RevolDress นะครับหรือจบ turn ที่ Revo Form เอา RevolDress จาก soul ride ทับนะครับ Soul Blast 1ครับ retire unit นี้เราได้หงาย Damage Zone 1ใบนะครับก็คือ Counter Charge 1จากนั้น vanguard ของเราอีก1ใบพลังโจมตีบวกเพิ่มอีก 5,000 จนจบ turn ครับก็เป็นการ์ดที่ช่วยหงาย dam แล้วกันนะครับเพราะว่าการมาถึงของ Tempest นะครับทำให้เราต้องใช้ Counter Blast นะครับแล้วก็แน่นอนว่า soul มันเฟ้อนะครับก็เอาการ์ดใบนี้มาช่วยคลาย soul ให้หายเฟ้อด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับ Sentinel ของเรานะครับก็คือมังกรจาก D-BT06 นะครับ3ใบนะครับแล้วก็ Sanctitude 1ใบครับซึ่ง skill ของมังกรใบนี้ก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian นะครับถ้าเกิดเรามีมือ 1 ใบหรือน้อยกว่าครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดเป็นค่า cost ของ PG นะครับก็คือเรา PG ใบนี้ไปการ์ดนะครับแล้วเหลือมือ 1 ใบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งเป็นค่า cost ของ PG นะครับกับ Sanctitude นะครับอันนี้ถือว่าเป็นของสามัญแล้วนั่นเองนะครับก็คือถ้า vanguard อีกฝ่ายนะครับมีสัญลักษณ์ Triple Drive นะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ PG หรอกครับมันคือ Blitz Order นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น PG ไม่ทิ้งมือนั่นเองอีกหนึ่งใบถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด4นะครับและแน่นอนครับว่าด้วยความที่มันเป็น Blitz Order นะครับมันสามารถกันไอ้พวกเทคห้าม Sentinel ได้หรือขอการ์ดการ์ดจากมือ 2 ใบได้นั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆครับสำหรับ Sanctitude นะครับ ต่อมาครับก็คือ Line Up Trigger ของเราครับก็ขอเริ่มที่เจ้านี่เลยครับก็คือ Over Trigger ของ Keter Sanctuary นะครับที่ทำให้ rear guard ครับสามารถ Drive Check ได้นั่นเองครับโคตร OP นะครับกับคริยัสโซ 4 ใบนั่นเองครับเมื่อมัน boost เสร็จนะครับเลือก unit ของเรา 1 ใบบวก 2,000 นะครับแล้วเอามันเข้า soul นะครับคริวานิลา 4 ใบนะครับก็เอาคริตัวอื่นก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องคริใบนี้นะครับ Front Shield 23,000 ใบนั่นเองครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับแล้ว vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3การ์ดใบนี้ shield บวกเพิ่มอีก 5,000 เป็น shield 20,000 และสุดท้ายก็คือ heal วานิลา 4 ใบนั่นเองครับด้วยการมาถึงของ Tempest นะครับทำให้มือเราเยอะอยู่แล้วด้วยเนี่ยทำให้มองว่าการใส่ front trigger เป็น option เนี่ยก็ถือว่าไม่เลวเหมือนกันนั่นเองครับเพราะว่าช่วยบวกพลังแถวหน้าให้ skill Tempest นะครับแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนั่นเองนะครับก็เลยใส่เป็น front trigger แถมมัน shield 20,000 ด้วยนั่นเองนะครับและนั่นแหละครับก็คือ deck profile ของ Youthberk Revo Form Tempest นั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู combo การเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วง combo การเล่นกับผมทีมครับซึ่งผมขอเสนอ combo การเล่นนี้ก็เริ่มตอนช่วงเกรด3แล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าบอร์ดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือบอร์ดเกรด2นะครับซึ่งเป็นบอร์ดสามารถของ Youthberk อีกแล้วนะครับที่ต้อง call ชไนเซลมา1ตัวเพื่อฟาดนะครับกับ dam หงายสัก2 dam นั่นเองนะครับก็ stand and draw ครับ ซึ่งในเคสนี้ครับผมจะทิ้งเป็นกัสนะครับแล้วก็การันตี ride ครับเป็น Skyfall และกด skill ของเกรด2ครับ Counter Blast 1ครับแล้วก็ดีดกัสขึ้นมือครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะกด skill ของ Skyfall นั่นเองครับซึ่งผมแนะนำให้ทิ้งเป็นเจ้านี่ครับ Wayward Therapy Angel นะครับเพราะว่า Wayward นะครับไม่สามารถ normal call ได้และถ้าเกิดเราทิ้งการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถจ่าย Soul Blast 1เพื่อ call มาลงช่องแถวหลังเป็นตัว boost หมื่นได้นะครับแต่ว่า van ต้องเป็นเกรด3เท่านั้นนะครับก่อนอื่นครับเรากด skill ของ Skyfall ก่อนนะครับนำ Revo Form 1ใบขึ้นมือหรือ call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าลงช่อง rear guard ครับ ในเคสนี้ครับเรา call เป็นน้องเซควาน่าครับแล้วก็ที่เหลือไว้ใต้กองตามใจชอบนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็กด skill เววาเลยครับ Soul Blast 1ครับ call เววาตัวนี้ครับลงช่อง rear guard นะครับแล้วก็ call มังกร guard trigger ไปแล้วกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่ม Battle Phase กันเลยแล้วกันนะครับ skill ของเซควาน่าครับ vanguard เราเป็น Youthberk ครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 2,000 ครับเป็นตัว boost หมื่นครับก็เรียกว่าเรามีตัว boost หมื่นถึง 2 ตัวเลยนั่นเองนะครับ ก็เริ่มตีเลยครับ 23,000 2 drive ครับ Twin Drive ครับ First check ครับ Critical Trigger ครับจำที่ผมเคยสอนได้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราได้ Trigger นะครับเราจะให้กับตัวนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็มังกรกับ Trigger ก็จะมีพลังกับ Critical ทั้งหมดนั่นเองนะครับ Second check ครับ Critical Trigger ครับให้มันทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้มันต้องการ์ดด้วย Trigger อย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองครับก็คือ PG การ์ดไม่ได้แต่ Elementaria ก็การ์ดมันได้นั่นแหละครับจากนั้นครับเรากด skill เลยครับก็คือ ride เลยครับเป็น Revo Form Tempest ครับซึ่งแน่นอนว่า skill นะครับเกิดขึ้นพร้อมกัน 2 อย่างครับก็คือ skill ของ Sequana เองกับ skill ของ Tempest นะครับซึ่งในเคสนี้ผมกด skill ของ Sequana ก่อนเมื่อเรา RevolDress เอาเข้า soul ครับ Reset Drive ของ Tempest เป็น 1 นะครับก็คือ Tempest สามารถ Drive Check ได้อีกครั้งหนึ่งกับ skill ของ Tempest ครับแถวหน้าทุกใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 5,000 นะครับ แล้วก็เราเปิด top card 2ใบด้วย1 Counter Blast 3 1 ครับแน่นอนว่าเราเปิดได้เกรด1นะครับเราก็สามารถเตะ rear guard เกรด1อีกฝ่ายกลับใต้กองได้หรือเปิดได้เกรด3เราก็สามารถเตะ rear guard เกรด3อีกฝ่ายกลับใต้กองได้หรือถ้าเกิดเราไม่สามารถเตะใบไหนได้เลยครับก็เอาขึ้นมือปกติครับอย่างน้อยก็มาช่วยเป็น defensive shield ให้เรานั่นเองนะครับชไนเซลตีก่อนครับซึ่งแน่นอนว่าชไนเซลของเรานะครับมันจะตีแรงถึง 25,000 นะครับจาก skill ของ Tempest นะครับและก็ skill ของชไนเซลเองก็บวก 5,000 ให้กับ Tempest ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ Tempest ตีเลยครับเป็น 23,000 1 drive ครับ drive check ครับ มารัวๆเลยครับ ก็บวกหมื่นให้มังกรนะครับ แล้วก็อีก1 critical ให้ครับ เท่ากับว่ามังกรของเรานะครับ โอ้โห ตีเท่าไหร่วะเนี่ย 35,000 48,000 2 48,000 4 cri guard ด้วย trigger อย่างเดียวนั่นเองนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จบ turn ครับ แล้วก็ ride เป็น Skyfall ทับเป็นสภาพ rest นั่นเองนะครับ และหลังจากนี้ครับเราก็รับ damage time นั่นครับ critical trigger ครับ โอ้โห heal trigger ครับ ยังโชคดีครับ ฟื้นฟู1 damage นะครับ แล้วก็ stand and draw Persona ride ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ แถวหน้าเพิ่มขึ้นอีก 10,000นะครับ หลังจากนี้นะครับจะสู่สิ่งที่เรียกว่าการปูบอร์ดนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าเรากด skill Skyfall ครับ ทิ้งน้องเววาดไปนะครับ เปิด top 3 ครับนำ Revo Form 1ใบขึ้นมือ หรือ call การ์ดมาได้ครับ ซึ่งในเคสนี้ก็ถือว่าดีนะครับที่เราได้ Enucleate มานะครับ แต่ว่าเราอยากจะ finish เขา turn นี้เราก็แนะนำเป็นกัสนะครับ และที่เหลือใต้กองตามใจชอบครับ แน่นอนว่า skill ของเววาดครับ Soul Blast 1ครับ call เววาดลงแถวหลังในช่อง rear guard นั่นเองนะครับ ก็เราก็ได้ตัว boost หมื่นมา 2 ใบนั่นเองครับ แล้วก็เซควาน่านะครับที่อยู่บนมือผมตั้งแต่เกมแรกนะครับ call ลงมาครับ skill ของเซควาน่าบวกเพิ่มอีก 2,000เท่ากับเรามีตัว boost หมื่นถึง 3 ใบเลยนั่นเองนะครับ โอเคทำไงต่อดีเนี่ยมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็ Youthberk ตีก่อนครับ เป็น 33,000 2 drive นะครับ First check ครับ front trigger ครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เรา RevolDress ครับไอตัว Youthberk จะไม่ได้บวกหมื่นด้วย ซึ่งผมบวกแค่ไอ2ตัวนี้แล้วกันนะครับ Second check ครับ over trigger ครับ จำจริงๆครับ แน่นอนว่าการที่ผมมอบให้ไม่ต้องสงสัยครับ ให้ตัวนี้นี่แหละครับมังกร guard trigger ของเราครับจั่วหนึ่งใบครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ RevolDress ครับ เป็น Youthberk Revo Form Gus นั่นเองนะครับ เนื่องจาก skill เกิดขึ้นพร้อมกัน 2 อย่างอีกแล้วนั่นเองครับ ก็เลือกกดที่เซควาน่าก่อนครับ เข้า soul ครับ Reset Drive ของ Gus เป็น 1 นะครับ แล้วก็ skill ของ Gus เองครับ ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบครับ ซึ่งในเคสนี้เราทิ้งเป็นเววาดครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10,000 Drive บวกเพิ่มอีก 1 ครับ ก็จะตี 2 Drive เท่ากับว่าเราสามารถได้ Twin Drive ซ้ำอีกรอบครับ และก็อย่าลืมครับ skill ของเววาดครับ ถูกทิ้งใน turn ของเรานะครับ Soul Blast 1ครับ call การ์ดใบนี้ลงแถวหลังอีกรอบครับ เท่ากับว่าเราจะมีตัว boost หมื่นมาให้กับกัสอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับ Amazing จริง ๆ ครับ ต่อมาครับ 30,000 นะครับ 40,000 นะครับ Drive Check ได้ด้วยนะครับ และ skill ของชไนเซลบวกเพิ่มอีก 5,000 ให้กัสครับ Drive Check ครับ Critical Trigger ครับ ในเคสนี้เราจะไม่มอบให้กัสนะครับ แต่ว่าเราจะมอบ 10,000 กับ Critical ให้กับมังกร guard trigger ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือกัสของเรานั่นเองนะครับ ก็โอ้38,000 48,000 2 Drive ครับ First Check ครับ Heal Trigger ครับ บวกหมื่นให้มังกรครับ แล้วก็ Second Check ครับ เป็น Tempest ไม่มี Trigger ครับ หลังจากนี้นะครับก็เป็นมังกร guard trigger ของเรานั่นเองนะครับก็เป็น 100 ล้าน 63,002 Critical ต้องการ์ดด้วย trigger อย่างเดียวครับ ซึ่งแน่นอนว่าตามธรรมชาติแล้วครับ trigger unit ไม่สามารถการ์ดการโจมตีนี้ได้แน่นอนครับ แต่ Elementaria guard ได้นะครับ ก็ Twin Drive ครับ heal เววาดครับ แล้วก็จบ turn ครับ เราก็ ride กลับเป็น Skyfall ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าบอร์ดประมาณนี้ครับก็แทบจะการันตีชนะได้เลยนะครับ อีกฝ่ายเตรียมเก็บ deck ได้เลยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าของเสริมใหม่ของ 07 นะครับ กับการมาถึงของเจ้า Revo Form Tempest ครับทำให้ deck นี้นะครับเก่งขึ้นมากถึงมากที่สุดเลยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับการมาถึงของ Youthberk Revo Form Tempest นะครับบอกได้เลยว่าเป็น Revo Form ที่โคตรเก่งนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเกม กลางเกมหรือ late game นะครับมันเก่งหมดทุก step เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจากชุดก่อนนะครับที่ Youthberk มันจะกึ่งกึ่งกาชาสักนิดนึงครับการมาถึงรอบนี้ครับทำให้ Youthberk นะครับเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดสุดๆไปเลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับสำหรับ Youthberk กับของเสริมใหม่จาก D-BT07 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซควาน่าหรือเววา Therapy Angel นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผู้สนับสนุนของเราอย่าง Fortunata TCG Cafe and Store ซึ่งผมทิ้งรายละเอียดร้านไว้ที่ description กับคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ร้านเบอร์โทรกับเพจ Facebook นะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็อย่าลืมมาจอยเซิร์ฟ Discord ของช่อง TeamDirected ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากหาคนเล่นแวนดีนะครับแล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ดต่างๆ ก็แนะนำเซิร์ฟ Discord ของช่องผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย